โอ้วันนี้ยังมืดครึ้มฝนจะตกมาทั้งวันอีกบ่วันนี้ เดี๋ยววันที่ 30 สิงหาที่จะถึงเนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ย เป็นวันครบรอบ ร้อยการละสังขาร100 วันของท่านพระอาจารย์สุดใจ มันก็ได้มีข่าวประชาสัมพันธ์ออกไปแล้ว คิดว่าผู้คนพระเนมจะมาค่อนข้างเยอะ สงสัยจะต้องใช้ ศาลานอกกันหรือเปล่าฮะพวกพระเราต้องใช้ศาลานอกไหม ต้องใช้ศาลานอกเนาะ วันที่30เป็นวันครบรอบ100 วันการละสังขารของท่านพระอาจารย์สุดใจ ตอนค่ำวันที่29เราก็จะมีการเจริญพุทธมนต์ ทำวัดเจริญพุทธมนต์ที่ศาลานอกตอนประมาณทุ่มหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะได้พูดธรรมะสู่ฟัง แล้วพอมาภาคเช้าวันที่30เช้าวันที่30 7 โมงเช้าเราก็จะได้บิณฑบาตกันหน้าวัดเป็นปกติ หลังจากบิณฑบาตแล้วเข้ามา คณะสงฆ์ทั้งหมดก็จะได้ สวดมาติกาบังสุกุลกันจึงถวายภัตตาหารแล้วก็ถวายเครื่องไทยทาน แก่ภิกษุสามเณรทั้งหลายที่มาร่วมงาน เพราะว่า ญาติโยมก็ จัดเครื่องไทยทานไว้เยอะทีเดียวแหละ ที่จะถวายพระที่มาร่วมในงาน วันครบรอบท่านพระอาจารย์สุดใจครบรอบ100 วัน เพราะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมทุกท่าน ใครที่มีความสะดวก ไม่ติดขัดไม่ติดภาระมาก ก็ เชิญมาร่วมงานกันเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีที่พวกเราจะมีต่อท่านพระอาจารย์สุดใจ เพราะท่านพระอาจารย์สุดใจนับตั้งแต่ท่านมาอยู่ที่นี่ท่านก็ มาอยู่วัดป่าบ้านตาดนี้ท่านก็มีแต่ให้ประโยชน์ สร้างประโยชน์ให้แก่วัดป่าบ้านตาดมาตลอด ระยะที่ท่านอยู่ เรามาพิจารณาดูว่าหนังสือธรรมะขององค์หลวงตา ที่แผ่ขยายออกไปทั่วประเทศหรือทั่วโลกก็ว่าได้นะ ก็ล้วนแต่เกิดขึ้นมาจากท่านพระอาจารย์สุดใจเป็นผู้ถอดเทป ถอด แต่เสียงธรรมะที่องค์หลวงตาท่านได้แสดงไว้ ถอดออกมาเป็นตัวหนังสือ ให้พวกเราหรือผู้คนทั่วไปได้อ่านได้ศึกษาธรรมะ ทำให้เข้าใจ ธรรมะมากยิ่งขึ้น เพราะถ้าหากเพียงแค่การฟังอย่างเดียว บางทีมันก็ผ่านไปแต่ถ้าหากการอ่านหนังสือ มันก็จะมีเวลาที่เราจะมาคิดไต่ตองแยกแยะ พิจารณาในหลักธรรมทั้งหลายเหล่านั้น ก็ทำให้พวกเราได้เข้าใจในธรรมะมากขึ้นมากขึ้น เพราะฉะนั้นอันนี้แหละ ก็เรียกว่าเป็นบุญคุณที่ท่านพระอาจารย์สุดใจมีต่อพวกเราอย่างยิ่ง เมื่อพวกเรามีโอกาสที่จะแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อท่านพระอาจารย์สุดใจ ด้วยการมาร่วมบุญด้วยการจัดบุญ เพื่อบูชาคุณขององค์ พระอาจารย์สุดใจหรือเพื่ออุทิศให้แก่ท่านพระอาจารย์สุดใจ เพื่อบูชาคุณของท่าน ก็เป็นความดีงามหรือเป็นความชอบธรรม คือเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีที่คณะพวกเราเหล่าศิษยานุศิษย์หรือผู้ใกล้ชิดผู้ที่เคยได้รับประโยชน์ จากผลงานที่ท่านพระอาจารย์สุดใจทำขึ้นมา เราก็ได้มาร่วมกันอันนี้ก็นับว่าเป็นมงคลของพวกเราอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นในวันที่ค่ำวันที่29เช้าวันที่30สิงหาคมนี้จะเป็นวันครบรอบ การละสังขารของท่านพระอาจารย์สุดใจ แต่หลักสำคัญอย่างยิ่งที่ครูบาอาจารย์มีปรารถนาต่อคณะศิษยานุศิษย์ทุกท่านทุกคน ไม่ว่าครูบาอาจารย์ท่านใด คือผู้ครูบาอาจารย์ ผู้ทรงอรรถทรงธรรมแล้ว ล้วนแต่มีความปรารถนาอย่างเดียวกัน คือความปรารถนาให้ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายนั้นน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติอบรมจิตอบรมใจของตนเอง เพราะธรรมที่องค์หลวงตาแสดงออกมาก็ล้วนแต่เป็นธรรมะ ที่เข้าไป <coughs> ขัดเกลาจิตใจทั้งนั้น แล้วก็ที่ท่านพระอาจารย์สุดใจพยายามคัดลอกถอดออกมาเป็นตัวหนังสือก็หวังให้ศิษยานุศิษย์นั่นแหละมีความเข้าใจที่จะนำธรรมะทั้งหลายเหล่านั้นเข้าไปขัดเกลาจิตใจของตนเองเพราะฉะนั้นความสำคัญที่สุด ที่ศิษยานุศิษย์จะแสดงออกต่อความกตัญญูกตเวทีต่อองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ทุกองค์ทุกองค์มานั่นน่ะ ก็โดยการน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติไปขัดเกลาจิตใจของตนเอง เพราะจิตใจของพวกเราเนี่ยนะนับตั้งแต่เราเกิดมาก็เกิดมาในอัตภาพสภาพของปุถุชนคนมีกิเลสทั้งนั้นแหละ เพราะในกิเลสที่มันฝังรากลึกอยู่ภายในหัวใจของพวกเราเนี่ยมันล้วนแต่เป็นตัวสมุทัยทั้งนั้น ไม่มีกิเลสตัวไหนหรอกที่จะมาเป็นมรรค เพราะกิเลสเนี่ย มันชำระกิเลสเองไม่ได้หรอก มันเป็นตัวสร้างทุกข์ขึ้นมาทั้งนั้นแหละคือเป็นตัวสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ทั้งนั้นแหละ มันไม่มีเหตุให้เกิดทุกข์ไม่มีมาจากที่นู่นที่นี่นะมันล้วนแต่เกิดขึ้นมาฝังรากลึกอยู่ภายในจิตในใจของพวกเราเนี่ยแหละ แต่ตัวของกิเลสเองมันมักจะปิดบังตัวมันเอง ไม่ให้พวกเราเห็นด้วยอำนาจของโมหะความลุ่มหลงเนี่ยมันเลยปิดบังซ่อนเร้น ไม่ให้เราเห็นโทษของมัน เพราะเมื่อเราไม่เห็นโทษของมันเราก็เลยเป็นหลงการกล่อมของมันน่ะหลงยินดีพอใจหลงลุ่มหลงไปกับ กิเลสทั้งหลายเหล่านั้นว่าเป็นอำนาจวาสนาของตัวเราเองซะอีกเวลากิเลสความโกรธมันครอบงำหัวใจของเราเนี่ยเป็นหน้ายักษ์หน้าผีขึ้นมาทั้งที่เดิมก็หน้าสวยหน้างามเนี่ยแหละหน้าเบิกบานหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส พอกิเลสความโกรธมันครอบงำหัวใจของเราเท่านั้นน่ะ มันกลายเป็นหน้ายักษ์หน้าผีหน้ายักษ์หน้ามารขึ้นมาทันทีนั่นน่ะเรายังหลงไหลในอำนาจ ยังหลงไหลว่าเราเป็นคนมีอำนาจ มีอำนาจมีความเก่งกล้าสามารถคนอื่นก็กลัวเราอะไรต่ออะไรต่างๆนานา จริงๆแล้วคนอื่นเขารังเกียจก็จนไม่อยากเข้าใกล้เราเนี่ยนะ เรายังหลงละเลงว่าเรามีอำนาจเหนือเขาเขากลัวเราเราสามารถข่มเขาได้ต่างๆนานานี่แหละด้วยอำนาจของกิเลสที่มันมาครอบงำจิตใจของเรา ไม่ให้เราเห็นโทษเห็นภัยของมันเพราะนั้นมันจึงฝังรากลึกอยู่ภายในจิตในใจของเรามาได้กี่ภพกี่ชาติจนนับไม่ได้แต่ไป แต่บัดนี้พวกเรา มีโอกาสเกิดขึ้นมาในตระกูลของชาวพุทธเรามีครูบาอาจารย์ผู้ประเสริฐเป็นผู้รอบรู้ในธรรมะสามารถนั้นพระองค์ท่านสามารถที่จะนำธรรมะที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเข้ามาประพฤติปฏิบัติขัดเกลาจิตใจขององค์ท่านได้แล้วองค์ท่านจึงได้นำธรรมทั้งหลายเหล่านั้นมาแสดงมาบอกมากล่าวกับพวกเรา พวกเราผู้เป็นศิษยานุศิษย์ที่มีความเคารพเลื่อมใสในองค์ท่านอยู่เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว เราจะมาปล่อยปละละเลยให้มันกาลเวลามันผ่านไปผ่านไปโดยไม่สนใจใส่ใจน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติเลยมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ถูกต้องมันไม่ใช่ลักษณะของศิษย์มีครู ของลักษณะของศิษย์มีครูมันต้องตื่นตัว ตื่นตัวขึ้นมาพร้อมที่จะน้อมนำเอาหลักธรรมทั้งหลาย ที่ครูบาอาจารย์ได้แสดงไว้แล้ว องค์ท่านพระอาจารย์สุดใจท่านได้ถอดออกมาเป็นตัวหนังสือให้พวกเราได้อ่านได้ศึกษาแล้ว เมื่อเราได้ศึกษาทำความเข้าใจในธรรมทั้งหลายเหล่านั้นเราก็ควรที่จะตื่นตัวน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติขัดเกลาจิตใจของตนเองเสียแต่บัดนี้นับตั้งแต่เบื้องต้นให้ พากันพยายามอบรมจิตใจของเราให้มีความสงบ เป็นเบื้องต้นเพราะจิตที่ไม่มีความสงบเราจะไปหาความสุขที่แท้จริงมันไม่มีหรอกมีแต่คาดหมายหลอกเราไปวันหนึ่งวันหนึ่งเท่านั้นแหละฉันมีอันนั้นฉันได้อันนั้นฉันเป็นอย่างนั้นฉันเป็นอย่างนี้แล้วฉันจะมีความสุขมันก็หลอกเราไปเรื่อยแหละ เราก็เลยต้องเป็นข้าทาสของมันด้วยการดิ้นรนทะเยอทะยานขวนขวายเพื่อให้ได้สิ่งเหล่านั้นมา ไอ้การดิ้นรนทะเยอทะยานขวนขวายแสวงหาสิ่งเหล่านั้นมามันก็เป็นทุกข์ พอได้สิ่งเหล่านั้นมาแล้วมันก็ไม่พาให้หยุด ไม่ให้หยุดนิ่งอยู่กับสิ่งเหล่านั้น มันก็พาคาดหมายต่อไปข้างหน้าไอ้สิ่งที่เราได้มาสิ่งที่เราเป็นเราได้เรามีนั้นมันก็เลยกลับกลายเป็นภาระของเรา กลับเป็นภาระของเราที่ต้องแบกหามเยียวยาดูแลบริหารมันต้องมีความพะรุงพะรังมีความยุ่งเหยิงวุ่นวายเพิ่มพูนปัญหาขึ้นมาในชีวิตของพวกเราไอ้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันก็ล้วนแต่เป็นทุกข์เห็นไหมล่ะนั่นแหละตัวสมุทัยมันเป็นแบบนั้นมันล้วนแต่สร้างทุกข์ขึ้นมาทั้งนั้นมันไม่เคยสร้างสุขมาเลยไอ้สุขเราก็เกิดสุขมาจากความลุ่มหลงคาดหมายไปเท่านั้นแหละหลอกเราไปหลอกเราไปไอ้การหลอกเรานั่นเนี่ยมันเหมือนกับความสุขแต่แล้วการดิ้นรนทะเยอทะยานขวนขวายเพื่อให้ได้มามันก็เป็นทุกข์อีกได้มามันก็เป็นทุกข์อีกเพราะมันเป็นภาระมันเป็นความพะรุงพะรังเป็นปัญหา เพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้แหละมันล้วนแต่ครอบงำจิตใจของเราเปิดมันออกสิเปิดมันออกด้วยข้อปฏิบัติที่พวกเราได้ศึกษา พวกเราได้ศึกษาจากครูบาอาจารย์ท่านได้แสดงออกมาท่านได้เทศนาสั่งสอนว่ากล่าวออกมาจากการที่เราได้อ่านจากตัวหนังสือที่ท่านพระอาจารย์สุใจที่ถอดออกมาให้พวกเราได้อ่านน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติทำทั้งหลายเหล่านั้นเป็นความพร้อมสมบูรณ์ไม่มีขาดตกบกพร่องเลยนะมีความพร้อมต่อการชำระจิตใจของพวกเรามีความพร้อมที่นำพาจิตใจของเราก้าวไปสู่ความพ้นทุกข์ก้าวไปสู่ความบริสุทธิ์ก้าวไปสู่ประตูมรรคผลนิพพานด้วยกันทั้งนั้นนี่แหละเพียงแค่พวกเราบัดนี้ขณะนี้เรามีความเพียรพอแล้วหรือยัง ถ้าเรามีความเพียรพอแล้วเชื่อถือว่าเบื้องต้นแม้กระทั่งความสงบก็ต้องปรากฏขึ้นมาภายในจิตในใจของเรา ความเฉลียวฉลาดความรู้แจ้งในกองสังขารจากปัญญาที่คายพิจารณาก็ต้องเกิดขึ้นมา ในจิตในใจของเราแต่นี่มันสิ่งทั้งหลายที่กล่าวมามันยังไม่เกิดมาก็เพราะความเพียรของเรายังไม่พอ เราก็ต้องทุ่มเทความเพียรลงไปตั้งอกตั้งใจน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติเชื่อเถอะว่าธรรมที่ครูบาอาจารย์แสดงไม่ได้ผิดเพี้ยนไปจากธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติไว้เลยได้ทรงขยายมาตั้งแต่สมัยพระองค์ยังทรงดำรงพระชนอยู่ จนกระทั่งถึงมาถึงทุกวันนี้เนี่ยยังสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลาและครูบาอาจารย์ก็นำธรรมทั้งหลายเหล่านั้นแหละที่ท่านออกมาเอามาประพฤติปฏิบัติชำระจิตใจของท่านแล้วท่านก็น้อมนำเอาธรรมที่ท่านได้ชำระจิตใจของท่านที่องค์ท่านเองเป็นพยานได้แล้วนำมาแจกแจงแถลงต่อพวกเรา พวกเราก็ควรจะตั้งความเชื่อมั่นลงไปในธรรมทั้งหลายเหล่านั้น อย่าเปิดช่องให้วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยในธรรมทั้งหลายเหล่านั้นเข้ามาแทรกเข้ามาครอบงำเราได้แล้วเราก็มุ่งหน้าในการประพฤติปฏิบัติเชื่อเถอะว่าพวกเราจะเป็นผู้ที่พ้นทุกข์ไปได้ผู้หนึ่งก็ขอให้พวกเราทุกท่านทุกคนน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติด้วยความทุ่มเทจริงจังแล้วพวกเราก็จะประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนเด้อ อ้าวพากันตั้งใจรับพรนะพากันตั้งใจรับพร ยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชนติระโส ยะธา ติ วันจันตุสัมภโล โค วินัน ตุมาเต ภวัตวันตลายโย สุขี ขายโยโก ภาวะภิวันธนาสิ ริสานิจัง ทายปัจจายโน จายตาร ธรรมา วันตันติ โยวันโน สุขัง ภาลัง อายุโดภระโดทีโร วันนาโดปฏิภาณโด โส คาสดาตเมธาวิโสคาโสอธิคจติ อายุงกตวามพลังวานังโสขันจะปฏิภาณโด เดคายโยยาสวาโหติยะถายะโทปะปะชติติภวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตัง ทานุภาเวนัยสทาโสติภวันตุเต ภวะตุสาปมังการังลาคันตุสาปเทวตัง สัมปธรรมานุภาเวนัยสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังลาคันตุสาปเทวตัง สัมปทังคานุภาเวนัยสทาโสติภวันตุเต จัดอาหารทานกันเด้อจัดอาหารกันแบ่งปันแยกย้ายกันดูแลกันช่วยเหลือกันเด้อแจกจ่ายกันไปให้ทั่วถึงแบ่งปันกันไปแจกจ่ายกันไป ดูแลให้ทั่วถึงกันเด้อ พาจัดอาหารทานกันซะ